สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Lover ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ Strength ค่ะ และเป็นไพ่ Hierophant ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎ มีน พิจิกนะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ และราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค ระยะทางความต่าง ความต่างในเรื่องราวของเวลา ความต่างในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ความต่างในเรื่องราวของเชื้อชาติศาสนาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีช่องว่างอยู่นะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีช่องว่าง แต่คุณและเขาก็ยังมีการปรับตัวปรับปรุงนะคะ ในความสัมพันธ์ให้เรียนรู้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ สองนะคะ ชาวธนูบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มีเราสองสามคนนะ ความสัมพันธ์ที่ยัง ยังขรุขระ เออ ถือว่าไม่ได้เรีย ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้เรียบร้อยหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ ยังมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่ ยังคงต้องแก้ไขอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนตกหลุมรักนะ กำลังตกหลุมรักนะคะ กำลังแบบว่า ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ให้ ให้คนนี้ที่ได้เจอ อ่า เป็นเนื้อคู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ เออ ตามหน้าไพ่นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก เป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่หกดาบนะคะ ไพ่เดทค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องราวของความรัก ชาวธนูบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะคะ ตัวคุณยังไม่สามารถที่จะตัดจบความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางคนก็อยากจะจบความสัมพันธ์ก็จริง แต่ก็จบไม่ได้เนื่องด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนมีลูกด้วยกัน บางคนมีธุรกิจร่วมกัน มีธุระปะปังอะไรต่างๆที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้นะตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ต้องทนกับความอึดอัดทนกับความกดดันต่อไปนะคะ หรือบางคนมีที่มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องราวของเชื้อชาติศาสนาอายุหรืออะไรต่างๆนะคะ ตัวคุณเองยัง เขาเรียกว่าอะไรยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่เดือนนี้ตัวคุณเริ่มที่จะกลับมานั่งคิดพิจารณาด้วยเหตุและผลแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์ ในโลกของความเป็นจริงที่ไม่ได้มโนไม่ได้เพ้อฝัน มันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตจริงหรือเปล่า เริ่มคิดแล้ว นะคะ อืม อันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะ เบื้องต้นที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกเนาะ ว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีธนูและลัคนาธนูกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธนูก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธนูนะคะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่ แปดถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ และเป็นไพ่คิงถือดาบ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เอ่อ คน คนที่คุณคิดถึง หมายมองว่า ตัวคุณเองอะ ยังอยากประคองความสัมพันธ์อยู่ นะคะ อยากประคองความสัมพันธ์อยู่ ยังอยากไปต่ออยู่ ยังมีความหวัง ยังมีการใช้เหตุและผลในการตัดสินใจหรือพิจารณา คนคนนี้ในความสัมพันธ์ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้าง คุณรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ตัวคุณเองอะพยายามใช้เหตุผลประกอบความรู้สึกที่มีกับคนคนนี้ สรุปเหตุผลนั้น ถึงความต้องการสำหรับคนคนนี้คือคุณอยากไปต่อ นะคะ คุณอยากประคองต่อ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าอุปสรรคและปัญหามันคืออะไร ช่องว่างมันเป็นยังไง ช่องว่างในความสัมพันธ์มันคืออะไร รู้อยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่รู้ นะคะ ก็พยายามใช้เหตุผล support อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองอยู่ นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นค่ะ คนที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกัน เก้า ไม้เท้า World ค่ะ ไพ่ เจ็ดไม้เท้า และเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เอ่อ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองยังอยากที่จะ สู้ต่อในความสัมพันธ์ นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไปไม่ตลอดรอดฝั่ง หรือมันอาจจะมีอนาคตหรือไม่มีอนาคตนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ เขายังไม่ยอมแพ้ นะคะ อืม และเขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างเขาเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรา อัน อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูและลัคนาธนูเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ เก้าเหรียญ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วย ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าน่าจะมีการสื่อสาร เพื่อที่จะกำหนดเป้าหมายในความสัมพันธ์ นะคะ ว่าเป้าหมายในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เป็นเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า นะคะ ต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ไหม ต้องการการเป็นครอบครัวไหม ต้องการมีอนาคต ที่มั่นคงยาวนานหรือเปล่า ถ้าหากว่าโกของคนทั้งคู่สองคนนะเป็นโกเดียวกัน เป็น เป็นจุดเป้าหมายเดียวกัน ก็จะมีการพูดคุยสื่อสาร วางแผน ความสัมพันธ์ให้มันโตไปได้อีกระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ถือความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มั่น ให้แน่น ใช้เหตุและผลในการพูดคุย สื่อสารนะคะ อัศวินถือถ้วย เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพิ่มพลังบวกในความสัมพันธ์ เติมเต็มกันและกันนะคะ เก้าถ้วย และเป็นไพ่แปดไม้เท้านะ ประมาณนี้ไพ่บอกให้สื่อสารนะคะ อย่างตรงไปตรงมา ใช้เหตุและผลนะคะ แก้ไขปัญหาทั้งหมดนะ ทุกอย่างต้องใช้เวลาตามลำดับขั้นตอนของมัน เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ